สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านกลับมาพบกับการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ค่ะ ท่านผู้นี้เมื่อผูกดวงวางลัคนาออกมาจะเป็นคนที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนูทำให้มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนลัคนาไปอยู่ในเรือนกัมมะ อ่านได้ว่าเจ้าของดวงจะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักจะเอาใจใส่ในกิจกรรมในกิจการหรือในงานที่ตัวเองนั้นได้ทำในราศีจักรนั้นถือว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประประนี่แปลว่าไม่ครบไม่เรียบร้อยไม่สมบูรณ์ หรือแปลว่าขาดนั่นเองนะคะ หรือแปลว่าน้อย เมื่อดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ากิจการงานที่เจ้าชะตาทำอยู่ในเบื้องต้น นั้นอาจจะลำบากไปก่อนคำว่าประนี่ก็คือไม่ได้อยู่ในตำแหน่งอยู่ในสังคมที่สูงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาถือว่าน้อยอยู่นั่นเองนะคะ อาจจะหนึ่งละถ้าบางคนอาจจะไปทำงานสมัครงานเป็นพนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เช่นไปเป็นพนักงานเสิร์ฟไปเป็นพนักงานนวดอย่างนี้ แต่พอเราตามไปดูในนวางนะคะ ดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนานั้นเป็นดาวพระเดชนะคะ แล้วก็ในนวางปรากฏว่าดาวพุธได้ตำแหน่งกลางๆ และดาวพฤหัสในนวางได้ตำแหน่งจุลจักร แสดงว่าท่านผู้นี้ถ้าเกิดในอนาคตอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ โดยนำความรู้นำประสบการณ์ที่ตัวเองทำมานั้น เอามาทำเป็นประสบการณ์หรือเป็นเจ้าของกิจการเองมาเปิดกิจการเองนี้ถือว่าได้หรือไม่ ก็ต้องบอกว่าได้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสในนวางถือว่าเป็นดาว ที่ส่งเสริมดวงนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุหมายถึงญาติพี่น้องของเจ้าชะตา ถามว่าญาติพี่น้องของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลเจ้าชะตาได้ดีหรือไม่ ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วต้องให้เจ้าชะตาเป็นคนเกื้อกูลพี่น้องนั่นเอง การที่มีดาวศุกร์มากุมลัคนา ดาวศุกร์ดวงนี้ในทักษาเป็นดาวมนตรี เมื่อดาวมนตรีมากุมลักอ่านได้เลยว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะเป็นคนที่ไปอยู่ที่ไหน มักจะมีเจ้านายมีผู้ใหญ่หรือมีคนเมตตาเอ็นดูรักใคร่ มีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดนั่นเองมฤตยูกุมลักอ่านว่าเจ้าของดวงจะเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาด เป็นคนมีเซนส์ดีนะคะ ส่วนที่เสียก็คือจะทำให้เจ้าของดวงกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดได้ง่าย เป็นคนที่ค่อนข้างอยากจะให้คนอื่นเอาใจตัวเอง อันนี้คือเกิดจากดาวศุกร์นะ ในขณะเดียวกันดาวศุกร์ในราศีจักรเขาได้ตำแหน่งมหาจักรในนวางได้ตำแหน่งเกษตร ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่าผลประโยชน์รายได้ หรือแปลว่าโชคว่าลาภนะคะ ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยกลายเป็นคนหาโชคหาลาภมีทรัพย์สินมีเงินทองดี เพราะว่าศุกร์นี้ก็คือเรื่องเงินเจ้าชะตาก็เลยเป็นคนหาทรัพย์ได้เก่งหาเงินได้เก่งนั่นเอง แล้วก็มักจะได้มาง่าย เพราะว่ามีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู หรือผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภหรือดาวศุกร์นั้นเอาไว้ดูเรื่องของ คู่หรือคนรักเอาไว้ดูเรื่องของคนรักได้ด้วย เมื่อดาวศุกร์มากลุ่มลัคนาอย่างนี้ก็แปลว่ามักจะได้รับความเอาใจใส่ห่วงใยหรือความรักจากคู่คนรักของเจ้าชะตามักจะเป็นคนที่มีทรัพย์สินมีเงินมีทองนะคะพอเราไปดูเจ้าเรือนคู่บ้างปรากฏว่าดาวพุธนั้นเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ปัตตนิไปลาภะอ่านว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะดีหรือจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูเรื่องการเงินจากคนที่เป็นคนรักของเจ้าชะตา ไปดูหลักทรัพย์ของเจ้าชะตาเพิ่มเติม ดาวเสาร์เมื่อไปอยู่ที่กระดุมพระแล้วยังเป็นเกษตรในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตรในนวางได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักรส่วนในทางทักษะเป็นดาวสีนะคะ แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะเป็นคนเก็บเงินได้เก่ง เก็บเงินได้อยู่กระเม็ดกระแหม่เก่งนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนตนีถี่ทรัพย์อยู่เหมือนกัน จึงเป็นคนที่มีโอกาสสูงจะเก็บเงินได้เก่ง หรือเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะเกิดคำว่าร่ำรวยขึ้นในดวงชะตา เพราะว่าคุณภาพของดาวเสาร์เป็นตัวรับประกันแต่การที่มีดาวพระเกตไปอยู่ในเรือนของการเงินตามตำราโบราณอ่านว่าจะทำให้เจ้าของดวงมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ด้วย เช่นประเดี๋ยวมีประเดี๋ยวหมดประกอบกับดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความใจดีนะคะ ถ้าเกิดว่าดาวเสาร์ของใครไปอยู่ในเรือนการเงินมักจะ มีคนมาขอหยิบขอยืมจริงๆแล้วเจ้าชะตาถือว่าเป็นคนใจแข็งนะคะ ไม่ให้ใครหยิบใครยืมได้ง่ายๆ หรือ เป็นคนที่ตั้งใจจะไม่ให้ใครยืมแต่ด้วยความที่ว่าใจแข็งอย่างไงก็ต้องเห็นอกเห็นใจคนอื่น เป็นคนมีเมตตา เป็นคนที่มีคุณธรรมดีในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะให้ยืมไป พอให้กู้ให้ยืมไปเมื่อไหร่ก็มีเกณฑ์จะไม่ได้คืนมา แต่ด้วยคำว่าเสานี้หมายถึงที่ดิน หมายถึงพวกอสังหา จึงอ่านได้ว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่จะมีโอกาสมีที่ดิน มีพวกอสังหาอยู่ในเกณฑ์เยอะ เพราะว่าความเป็นมหาจักรนี้ก็เรียกว่าต้องลงทุนลงแรงหรือมีโอกาสที่จะเก็บเงินซื้อได้ในอนาคตนั่นเองนะคะคำว่ามหาจักรคือในนวางนะคะ เพื่อนมิตรสหายของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ให้เราไปดูที่ดาวราหู ดาวราหูไปอยู่วินาศอ่านว่าเจ้าชะตามักจะไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ ไม่ค่อยมีมิตร ไม่ค่อยมีสหายเท่าไหร่ ส่วนใหญ่คบกับใครไม่มักจะคบกันได้ไม่นาน หรือเป็นเพื่อนกันได้ไม่นานนะคะ ส่วน ดาวบริวารคือดาวจันทร์นะคะ ดาวจันทร์ดวงนี้ไปอยู่ที่มรณะ ก็อ่านว่าเจ้าชะตานั้นส่วนใหญ่มักจะได้พบได้เจอเพื่อนอยู่ที่ทางไกล หรือถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นั่นเอง จันทร์ในราศีจักรเป็นเกษตรในนวางจันทร์ได้ตำแหน่งจุลจักร ก็ถือว่าเพื่อนกับมิตรสหายนั้นต้องระมัดระวังไว้ ถ้าเกิดรักใคร่ชอบพอกันไปแล้ว มีโอกาสสูงที่ต่างคนต่างก็จะได้พลัดพรากจากกันไปไกลทำให้เจ้าชะตานับวันแต่จะมีเพื่อนน้อยลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูที่ลูกของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ดาวอังคารเอาไว้อ่านเรื่องของลูกนะคะ แล้วยังเป็นดาวอายุในราศีจักรได้ตำแหน่งนิดในนวางดาว อังคารได้ตำแหน่งกลางๆ เมื่อเขาได้ตำแหน่งนิดอย่างนี้อ่านว่าเลือดลมของเจ้าชะตาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มีบุตรก็จะมีน้อยคนหรือมีโอกาสได้อยู่ห่างได้อยู่ไกล ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเลี้ยงให้พอดีดาวอังคารอยู่ร่วมกับดาวจันทร์ เจ้าชะตาก็เปิดเผยว่าได้ให้คุณแม่เลี้ยงให้นั่นเองนะคะ มีลูกแล้วแต่คุณยายเป็นคนเลี้ยงให้เจ้าชะตาเปิดเผยมาอย่างนี้นะคะ ส่วนลูกของเจ้าชะตานั้นมีโอกาสเป็นผู้ชายมากกว่าเป็นเพศหญิง หรือถ้าเป็นเพศหญิงก็ออกแนวดื้อแนวซนตามประสาลักษณะของดาวอังคารนั่นเอง ไปดูที่อริ อริแปลว่าอุปสรรคศัตรูโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เจ้าชะตามีโอกาสจะมีหนี้มีสินมีโอกาสมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นไหมก็ดาวศุกร์นั้นเขาเป็นดาวมนตรีนะคะ อริมากุมลัคนาก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีโอกาสมีโรคภัยไข้เจ็บประเภท เกี่ยวกับต่อมทอนซิล เกี่ยวกับหวัดไอ เกี่ยวกับเรื่องของบริเวณลำคออย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะทำให้เจ้าชะตามีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ด้วยว่า เจ้าเรือนปัตตานีของเจ้าชะตาเมื่อมาอยู่ที่ลาภะอย่างนี้นะคะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ อาทิตย์กับพุธอยู่ด้วยกันก็แปลว่าคู่วิชาการ ดาวอาทิตย์ในราศีจักรได้ตำแหน่งนิจส่วนในนวางได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ เมื่อเจ้าเรือนปัตตานีไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่หมายถึงยศศักดิ์ทายดาวอาทิตย์ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะมีโอกาสหนึ่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนหรือร่วม ทำธุรกิจร่วมกับคนหุ้นส่วนร่วมกับคู่รักร่วมกับคนรัก ก็แปลว่าถ้าเจ้าชะตาทำธุรกิจร่วมกันแล้วมีโอกาสสูงที่จะ สามารถเป็นเจ้าของกิจการโดยอาศัยการร่วมลงทุนจากคู่นั่นเองนะคะ เจ้าเรือนสุภานี้แปลว่าความสุขความสำเร็จหรือเรื่องภายในครอบครัว เมื่อดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์เขาเป็นดาวกาลกินี อ่านได้ว่าเจ้าชะตา ไม่ค่อยมีโอกาสได้อยู่บ้านอยู่เรือนเท่าไหร่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็เรียกว่าถ้าอยู่บ้านเรือนของตัวเองเมื่อไหร่มีโอกาสสูงที่จะได้โยกได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลงหรือถ้าอยู่กับที่อยู่กับถิ่นมักจะมีความเดือดร้อนในเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเจ้าชะตาก็เลยต้องสัญจรต้องโยกต้องย้ายนั่นเองนะคะ ความสุขความเจริญมาอยู่ตรงคำว่าลาภะ ดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวกาลกินีตามทักษะหมายถึงบิดาเจ้าชะตากับคุณพ่อนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องมีปากมีเสียงหรือหมายถึงเจ้าชะตานั้น คุณพ่อของเจ้าชะตานั้นก็จะเป็นคนเข้มงวดในกฎระเบียบต่างๆ เพราะว่าดาวอาทิตย์เขาเป็นกาลกินี เมื่ออ่านถึงคุณพ่อก็จะอยู่ในระดับนี้ หรือหมายถึงคุณพ่อก็อาจจะสุขภาพไม่ดี ถ้าเกิดความสัมพันธ์ต่อกันดี ก็แปลว่าสุขภาพไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ไม่ดีเรื่องของสุขภาพก็ต้องลดลงนั่นเองนะคะ ดาวอาทิตย์ในราศีจักรได้ตำแหน่งนิดนิดนี่แปลว่าอ่อนนะคะ ก็แปลว่าคุณพ่อของเจ้าชะตานั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพทายอย่างนี้นะคะ ไปดูที่คู่ของเจ้าชะตาจะเป็นคนมีวาสนาอยู่ในเกณฑ์ดีเกณฑ์ร่ำรวยไหม เนื่องจากว่าในนวางดาวพุธได้ตำแหน่งกลางๆ จึงไม่ทำให้ถือว่าต้องเสียหายนะคะ เพราะว่าดาวพุธนั้นเขาไปอยู่ในเรือนลาภะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตานั้นกับแฟนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนกันนั่นเอง เมื่อเขาไปอยู่ลาภะก็แปลว่า ดวงของแฟนมีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมให้เจ้าชะตาเกิดความร่ำรวยหรือเกิดมีโชคมีลาภนั่นเอง ดวงแบบนี้ล่ะค่ะที่ต้องอาศัยดวงคู่มาเป็นตัวเสริม แปลว่าร่วมกันทำธุรกิจหรือถ้าไม่มีคู่ก็ต้องมีหุ้นส่วนอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนในเรือนมรณะมีดาวจันทร์กับอังคารไปอยู่ ดาวจันทร์กับดาวอังคารอยู่ร่วมกัน เจ้าชะตาก็เลยจะมีปัญหาเรื่องของสายตามดลูกทรวงอก เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าดาวจันทร์เป็นกาลกินี หรือดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศ ดังนั้นดาวจันทร์จึงเอาไว้ดูเรื่องของสุขภาพเล็งไปที่ดาว สายตาก่อนนะคะ แล้วก็มาถึงมดลูกทรวงอกก็จะมีเกณฑ์มีปัญหา ถ้าเราทำนายอย่างนี้ไปรับรองว่าจะไม่ผิดแน่ๆเลยนะคะ พอดาวอังคารหมายถึงเลือดถึงลมเมื่อจันทร์อยู่คู่กันอย่างเงี้ยถ้า ยังไงก็จะรวมถึงเรื่องของว่าด้วยเรื่องของมดลูกด้วยนะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนกัมมะ กัมมะแปลว่าวิชาชีพของเจ้าชะตา เมื่อดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนไปอยู่ตรงลาภะแปลว่าถ้าเจ้าชะตาทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่มักจะมีผลประโยชน์เพิ่มหรือเขาเรียกว่าจะได้มากกว่าเงินเดือน เช่นได้เงินโบนัสได้เงินพิเศษถ้าทำงานอะไรต่างๆเขาเรียกว่าทริปอย่างเงี้ยเป็นต้นก็มีนะคะ หรือเขามักจะมีคนให้มาแบบในทำนองเหมือนโชคเหมือนลาภอย่างเงี้ยเป็นต้นไม่ว่าเจ้าชะตาจะทำงานเกี่ยวกับกิจการอะไร ทีนี้ไปเล็งในด้านไหนเมื่อดาวพุธกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกันอย่างนี้ ถ้าเจ้าชะตาทำงานที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการพูดการเจรจาการสื่อสาร หรืองานนั้นจะต้อง ใช้ในเรื่องของคำว่าการสื่อสารเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น การโฆษณาการประชาสัมพันธ์การเป็นล่ามหรือการเป็นคนที่ทำงานต้องคอยให้การบริการหรือการต้อนรับคนอื่นนะคะการประชาสัมพันธ์การประสานงานกับคนอื่นเช่นเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนของโฆษณาส่วนของประชาสัมพันธ์หรือไปอยู่ใน front office ไปส่วนอยู่ในการต้อนรับผู้คนอย่างเงี้ยก็ถือว่าเจ้าชะตาจะทำได้ดีนั่นเองนะคะส่วนเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวอังคารวินาศไปอยู่มรณะอย่างนี้อ่านว่าเจ้าชะตานั้นมักจะต้องเดินทางอยู่บ่อยๆจะไม่ค่อยได้อยู่กับถิ่นไม่ค่อยได้อยู่กับที่คนที่มีดาวไปอยู่ในราศีตุลนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวอะไรรวมถึงแม้แต่เป็นดาวบาปพระเคราะห์ก็จะส่งผลทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้เดินทางไกลนอกจากนี้เรายังไปดูที่ เจ้าเรือนสุภากับพันธุด้วยนะคะถ้ามีดาวบาปพระเคราะห์ไปอยู่หรือเจ้าเรือนสุภาไปอยู่ราศีตุลส่วนใหญ่เจ้าชะตามักจะได้เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศสรุปแล้วดวงนี้เจ้าชะตาจะเด่นในเรื่องไหน ก็ต้องบอกว่าเด่นในเรื่องของการที่จะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากคนรักอันที่สองเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงเจ้านายก็ได้หมายถึงลูกค้าก็ได้หมายถึงคนที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นเกิดความคล่องตัวนะคะถ้าทำธุรกิจก็แปลว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนดีมากๆถ้าทำงานในองค์กรในบริษัทก็แปลว่าเจ้านายจะดีด้วยมากๆเพราะว่าเจ้าชะตามีดาวศุกร์ที่เป็นดาวเกษตรในนวางจักรนะคะมากลุ่มลัคนานั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่มีดาวมนตรีกลุ่มลักก็บอกได้เลยจะสุขสบายเพราะว่าเจ้านายนั่นเองนะคะและพอไปดูการเงินอย่างนี้เมื่อมีดาวขนาดใหญ่เช่นดาวเสาร์ดาวพฤหัสถ้ามาอยู่นี่เราทำนายได้เลยมีโอกาสสูงที่จะเกิดความร่ำรวยแต่ถ้าเป็นดาวเสาร์นะคะช่วงของอายุจะต้องตั้งแต่ 40 45 50 ปีขึ้นไปถึงจะมีคำว่าทรัพย์สินเพราะว่าเสาร์เขาจะมาช้ากว่าดวงอื่นแล้วเสาร์ถ้าตามตำราโบราณเขาถือว่าเป็นดาวช้าเป็นดาวที่เป็นโทษเป็นทุกข์คำว่าโทษทุกข์นี่ก็คือเขาจะมาแน่นอนแต่เขาจะมาช้าในส่วนต้นชีวิตมักจะมีความวิตกกังวลนั่นเองนะคะแล้วก็คนที่มีดาวเสาร์ไปอยู่ในกระดุมพระที่ป้าเต้บอกยังไงยังไงคุณต้องเก็บในรูปแบบของคำว่าอสังหาถ้าเป็นเงินสดเมื่อไหร่มีโอกาสจะหมดไปได้ง่ายนั่นเองนะคะค่ะไปดูดาวจรกันนะคะปรากฏว่าปีนี้เจ้าชะตาอายุย่าง32ทำให้เสาดวงนี้ที่เคยเป็นดาวพระศรีเป็นกาลีสีเป็นกาลีต้องระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะกับคนรักกับคู่หรือมีเกณฑ์สูงมากที่จะได้ อยู่ไกลกันหรือมีเกณฑ์ที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีเขาเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวสีเดิมกลายเป็นกาลีดาวกาลีเดิมกลายเป็นสีจรปีนั้นถ้าวัยรุ่นอยู่มีเกณฑ์จะต้องทำนายว่าอกหักผิดหวังเสียใจมีโอกาสเสียของรักมีโอกาสเสียสัตว์สองเท้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่าญาติผู้ใหญ่ไม่เสียก็แปลว่าอาจจะทะเลาะกับคนรักถึงขนาดเลิกล้างกันนั่นเองตอนนี้ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ที่สหัชชะ ข้อที่1ก็คือเมื่อเสาร์หมายถึงที่ดินเป็นทรัพย์สินเป็นการเงินก็มีโอกาสสูงที่จะได้เงินมาแต่ต้องเสียบางอย่างไปเช่นขายที่ดินอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือเมื่อไปอยู่ตรงสหัชชะอย่างนี้ถ้าเราอ่านถึงพี่น้องหรือเพื่อนมิตรสหายก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเจ้าชะตาจะผิดใจกันกับเพื่อนเพราะว่าเรื่องเงินจะผิดใจกันกับพี่น้องเพราะว่าเรื่องของการเงินนั่นเองเกณฑ์นี้จะอยู่ตั้งแต่ 16 พฤศจิกายน 2566 ยาวไปถึง 16 พฤศจิกายน 2567 นะคะดาวพฤหัสเดิมเคยอยู่ตรงคำว่ากรรมะตอนนี้จรไปอยู่อริเจ้าชะตาก็เลยมีอุปสรรคมีปัญหาทางด้านการงานเพราะฉะนั้นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าอยู่ที่เดิมๆไม่เปลี่ยนไม่แปลงเจ้าชะตาก็จะมีความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องของที่ทำงานเช่นเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุเป็นเจ้าเรือนตานุรักษ์อย่างนี้พันธุแปลว่าสถานที่ดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยหรือสถานที่ทำงานนั่นเองมีเกณฑ์ตั้งแต่ ที่ดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนอริตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม2567ยาวไปจนถึง13พฤษภาคม2568นั่นเองนะคะดาวราหูได้โคจรมาเป็นดาวอายุ เมื่อดาวราหูไปอยู่ในเรือนพันธุเดิมดาวราหูอยู่ในเรือนวินาศวินาศพันธุก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์นี้มีมาตั้งแต่เดือนตุลาปี66ยาวไปจนถึง พฤษภา68นั่นเองเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายทั้งที่ทำงานแล้วก็เรื่องของที่บ้านนั่นเองโดยสรุปถือว่าดวงดีไหมนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาดวงตกเพราะว่าเสา ที่เคยอยู่ในเรือนกระดุมพระปรากฏว่าเป็นกาลกินีแปลว่าร้อนเรื่องที่หนึ่งเรื่องใหญ่เลยนะคะเรื่องนี้2ดาวราหูเดิมเคยอยู่วินาศจรไปอยู่พันธุพันธุแปลว่าบ้านเรือนแปลว่าสถานที่มารวมถึงพี่น้อง 3พฤหัสเมื่ออยู่ตรงกรรมจรไปอยู่อริดาวที่เคยอยู่เรือนดีไปเสียถือว่าดวงตกดาวที่เคยอยู่เรือนเสียไปเรือนดีถือว่าดวงตกเกี่ยวกับเรื่องที่เขาไปอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดวงจะดีขึ้นเมื่อไหร่ อันที่1เลยก็คือ 16 พฤศจิกา 2567 นะคะ เสาร์ดวงนี้จะไม่เป็นกาลกินีแล้ว แล้วเขาจะเป็นอะไรนะคะ ก็ปรากฏว่าดาวเสาร์จะกลายเป็นมนตรี เมื่อมนตรีมาอยู่สหัชชะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็ต้องรอหลังวันเกิดไปแล้ว ความช่วยเหลือนี่ในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องเน้นไปเรื่องการเงิน เพราะว่าดาวเสาร์ดวงนี้เคยเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระไม่ใช่เคยเดิม เขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระนั่นเองนะคะ แปลว่าทรัพย์สิน แปลว่าเงินทองหรือส่วนที่เจ้าชะตาถ้าคิดจะลงทุน โดยเฉพาะมีโอกาสสูงที่จะได้เดินทางนะคะ เพราะว่าสหัชชะ แปลว่าการเดินทาง แปลว่าการลงทุนในเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงสถานที่นั่นเอง ส่วนดาวพฤหัสจะกลายมาเป็นมูละ แต่เขายังอยู่อริอยู่ เพราะฉะนั้น การเงินของเจ้าชะตาก็เลยยังมีปัญหาอยู่ไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาปี 68 ถึงจะดีขึ้นนั่นเองนะคะ ดีขึ้นเพราะว่ามี ได้ร่วมลงทุนกับหุ้นส่วน หรือมีโอกาสที่จะได้ร่วมลงทุนกับคนรักกับคู่ของเจ้าชะตา ช่วงนั้นนะคะถึงจะดีขึ้นก็คือพฤษภา 68 ถึง 69 ส่วนดาวราหูโคจรมาเป็นบริวาร เดิมเคยอยู่ที่เรือนวินาศนะคะ ดาวราหูดวงนี้ เมื่อจรมาเป็นบริวารไปอยู่ตรงพันธุก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ย้ายได้เปลี่ยนแปลงหลังวันเกิดไปแล้วเจ้าชะตาก็จะได้ โยกย้ายได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยู่ที่เก่าย้ายบ้านย้ายสถานที่อยู่ที่อาศัย หรือย้ายที่พำนักอย่างนี้เป็นต้นย้ายที่ทำงานอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ในช่วงนี้นะคะดาวหลายๆดวงจะไปอยู่ตรงคำว่ามรณะ เช่นดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์ ในระหว่างนี้นะคะ ดาวศุกร์นั้นเป็นดาวมนตรีไปอยู่ตรงสุภะความสุขความเจริญของเจ้าชะตาในช่วงนี้ก็จะมาจากจะมีโอกาสมีลาภมีผลมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ ก็คืออยู่ในช่วงนี้นี่เอง ตั้งแต่ วันที่ 2 สิงหาอยู่ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหามีโอกาสอย่างมากเลยที่จะถูกหวยรวยเบอร์ โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวพุธนะคะ เขาจรไปเจอดาวจันทร์ปกติพุธกับจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกหวยนั่นเองนะคะ ช่วงที่เจ้าชะตามีโอกาสจะได้ลงทุนนะคะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พฤหัสกับศุกร์เจอกันศุกร์เจอกับพฤหัส เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าอาจจะมีการ plan นะคะ ฟอร์มทีมไว้ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่พฤหัสไปอยู่บ้านของดาวศุกร์อย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตาอาจจะมีการคุยกันว่าเจ้าชะตาจะลงทุนหรือมีโอกาสที่จะ มี ได้ร่วมกันคิดได้ร่วมกันทำอะไรไว้บางอย่างแล้วเพื่อร่วมลงทุนเกี่ยวกับงานของเจ้าชะตานั่นเอง เมื่อดาวพฤหัสโดยพื้นฐานถ้าเจอดาวศุกร์เมื่อไหร่แปลว่าคู่ทรัพย์ แม้ว่าเขาจะอยู่ในเรือนอริก็แปลว่า ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะคิดหรือคิดในเรื่องของการลงทุนนั่นเองนะคะอย่างไงก็เตรียมวางแผนไว้ก่อน เพราะว่าปีหน้ามีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ร่วมทุนกับ หุ้นส่วนนั่นเองนะคะค่ะสำหรับดวงนี้ป้าเต้จะขอดูเพียงเท่านี้นะคะ จะมาพบกันใหม่ ในคลิปหน้า ขอบคุณเจ้าของดวงและขอบคุณ FC ทุกท่านที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเต้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ